รวยพริกกระเด็นเข้าตา แกงเทโพเสร็จเรียบร้อยจ้า มาใส่ไข่ลงไปค่ะ ไปเลยนะคะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ
다 말렸어.
ผักบุ้งจ้ะ 봤어? 봤어요
됐어. 응. 오, 같아. 됐다니까? 진짜 이뻐.
จะทำกับข้าวกับซอเหรอรวย ใส่ขาลงไปนะรวยนะ ใส่รากผักชีลงไป รากผักชีค่ะ แล้วก็จะมีต้นมาผสมด้วยนะคะ หอมแดงค่ะ 여보님, 냉장고, 고추 말린 고추 주세요. 네, 감사합니다. กระเทียมค่ะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ รวยพริกกระเด็นเข้าตา กระเด็นเข้าตานิดหน่อยค่ะ รวยพริกกระเด็นเข้าตา โอ้ย여보 고추 뾰
아유,
여기
셀수
괜찮아 여보 괜찮아. 조금 지금 괜찮아요. 가.
여보 ผมให้อาหารส้มตำมาหมูปิ้งกินผมไปหมูปิ้งหมูปิ้งมาหมูปิ้ง กินเลยไปตั้งให้อาหารมาหมูปิ้งกิน 아이고.
ไม่ใช่พริกกระเด็นเข้าตาค่ะ น้ำที่มันมาจากข่าซอไปแช่แข็งไว้ใช่ไหมคะ แล้วพอมันไม่แข็งแล้วค่ะ มันก็เลยเป็นน้ำนิดนึงค่ะ เวลาตำมันกระเด็นเข้าตาซอเมื่อกี้ แต่เข้านิดเดียวค่ะ เข้าตรงหางตา หายแล้ว
아, 찾았어, 찾았어.
แล้วก็ใส่กะปิค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ เรียบร้อย พริกแกงของเรานะคะ ไม่ยากเลยค่ะ หอมด้วยนะคะตำสดๆแล้วก็มีเวลาว่างๆเนาะแบบไม่รีบนั่งทำสบายๆ มีเวลาตำพริกแกง แต่ถ้ารีบๆหน่อยหิวๆก็ซื้อพริกแกงมาเลยค่ะ แบบสำเร็จเร็วดี
아니, 오빠가 그래서 됐어, 이제.
뭐가 대박?
아,
밥 먹자, 밥 먹자, 밥 먹자. 오, 정말이. 밥 먹자, 밥 먹자, 밥 먹자. เอาเร็วเร็ว밥 먹
이렇게 말 들어.
밥 먹자, 밥 먹자, 밥 먹자.
그
아이고.
하지 말고 저다 갖다가 했나 말로 태우게.
อุ๊ยอ๋อหนอนอืม อ่ะหมูปิ้งพุทราเลย อ่ะพุทราหวานหวาน หมูปิ้งกินอันนี้ดิ นั่นแหละ กินผลไม้เหมือนแม่เลย ส้มตำตอนเป็นเด็กก็กินผลไม้ เก่งเก่ง <laughs> หมูปิ้ง กินดีมากลูกฉลาด กินไปเลย ผลไม้มีประโยชน์นะ อร่อยเนาะ เอาอีกไหม อันนี้เม็ดใหญ่เลย ต้องค่อยๆกัดนะ หมูปิ้งนี่มันกินของแพงเว้ยเฮ้ย นี่ของแพงนะลูก อ้าวหมูปิ้ง แบ่งกันก่อนดิ กินเลยลูก อ้าย หมูปิ้งกินพุทราครับ ของซอนนี่อร่อย ลูกนี่อร่อย ลูกที่มันแตกๆร้าวๆนี่อร่อย หวาน เก่งครับ กินพุทราด้วย ใส่หางกะทิค่ะ ก็คือกะทิผสมกับน้ำเปล่านิดนึงนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลานิดนึง รสดีนิดนึงค่ะ
여기다가 있는데 뽑아줄까 잘라줄까?
ชิมรสค่ะ โอ้โห โซแซ่บมากเลยค่ะ เค็ม เค็มนิดนึง หวานนิดนึง แล้วก็เปรี้ยวนิดนึงค่ะ สามรสกลมกล่อมด้วยกะทินะคะ อร่อยมาก ไปเลยค่ะ เรียบร้อยจ้า ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แกงเทโพเสร็จเรียบร้อยจ้า น่ากินมากเลยค่ะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง เหลี่ยมลงไปเลยนะคะ ซุปนิดนึงค่ะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ น้ำกล้องไม่เต็ม
먼 뚜껑 뜨고?
ปิดปากไว้ก่อน
음.
มันหอยนะคะสักเล็กน้อย ตามสักหน่อยค่ะ โอ้ยพริกไทยก็ไม่ออก เสร็จแล้วค่ะ
엄청 맛있어.
อันนี้มันจะคล้ายๆกับอาหารเกาหลีพวกคล้ายๆพวกอะไรนะคะ
와, 맛있다.
กิมจิชิเกเฮจิชิเกจะเปรี้ยวๆหวานๆคล้ายๆกัน
음, 음,
เห็นใช่ไหมโยป้า
음,
맛있다.
엄청 맛있어.
아빠, 저 고추랑 같이 먹어.
아니, 그거 안 넣어도 맛있어. 그냥 해도 엄청 맛있어.
아, 맛있네.
음, 다 맛있어.
이거는 매일 먹어도 안 질리겠다.
음. 아, 다 맛있어, 근데. <laughs> 기분 좋아.
물이 비가 많이 오면 그 강물이 이만큼 올라오잖아.
어, 어, 어.
빠지는 데가 있어가지고 넘치진 않고 딱 가까운 데까지 올라오면 거기서 낚시하면 좋대.
어. 아빠 맨날 물 있는데 살고 싶다고.
근데 술도 안 드셔서 이제 뭐 빠질 걱정도 없었다. <laughs>
어.
หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเดินออกกำลังกายกันที่หน้าบ้านค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ทุ่มกว่าๆแล้ว ทุ่มนิดๆนี่แหละค่ะ อากาศก็อยู่ที่ 16-17 องศาค่ะ อากาศเย็นสบายมาก หมูหมากาไก่นะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ หมากับแมวตามเรามาออกกำลังกายนะคะ วิ่งลู่ๆไปก่อนซอแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้าหมดเลยค่ะ หมูปิ้ง กลัวเหรอคะ หมูปิ้งเป็นเด็กอยู่ หมูปิ้งก็เลยกลัว ยังไม่เก่ง เดี๋ยวอีกหน่อยก็เก่งลูกปะเดินเดินจ้าเดิน หมูปิ้งไม่กล้าไปเลยเขาไปกันข้างหน้ากันหมดแล้วค่ะ หมูปิ้งมา หางหดหมูปิ้งน่ะ หมูปิ้งเป็นเด็กเนาะหมูปิ้งกลัวแป๊บหนึ่งขอกินพุทราก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วพากันมาแล้ว วิ่งลดน้ำหนักนะครับมาแล้วครับ ตังๆตอนนี้ก็ผอมลงมากเลยนะครับตั้งแต่ฤดูร้อนเข้ามานะครับถอนขนขนหลุดร่วงไปเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวฤดูให้ส้มตำไม่ด้วย มานี่ลูก ไม่ไปถนนจ้า หมูปิ้งอะ ส้มตำส้มตำคุณแม่ก็ชอบกินผลไม้ค่ะ หมาบ้านนี้กินผลไม้ยกเว้นส้มตำยกเว้นตังๆคนเดียวนี่ค่ะฮะ
ให้อะไร ให้อะไร
<laughs> ทุกคนพี่ชินถามว่าให้อะไร
ต้องไม่ให้องุ่น องุ่น 안 돼
หมากินองุ่นไม่ได้ เฮ้ย นี่ใครกันเนี่ยใช่ผีหรือเปล่า คิชิมะ นุกุเซโย
<laughs>
อ้าวนี่คนนี่นะ
엄마.
<laughs> คนนี่นะ
คนนี่นะ
โอเคเรา bye bye ทุกคนกันดีกว่าเข้าบ้านแล้วนะคะ
이거 봐.
ผักบุ้งจ้ะ
봤어?
봤어요
몸머리 팝뽕 되도록.
<laughs>